ที่ผมจะมาถอดกรอง Lambretta เอามาเป่าลมทำความสะอาดกรองนะครับ ขั้นตอนก็คือ เราจะถอดน็อตตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีข้างในนี้อีก สามตัว ซึ่งผมก็เตรียมถอดไว้ตั้งแต่ตอนก่อนถ่ายคลิปแล้ว เราก็จะมาถอดตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ สาเหตุที่ว่าทำไมต้องทำความสะอาดกรองก็เพราะว่า ฝุ่นฝุ่นมันเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าบ้านใครไม่มีที่เป่าลมก็ ก็ไปหาร้านที่มีเครื่องเป่าลมแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้จะช่วยไงเหมือนกัน นี่ครับ เราก็ถอดน็อตตัวนี้ นี่ครบหมดทั้งหมดสี่ตัวเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าเพื่อกันหาย พอเรา ถอดน็อตหมดแล้วก็ เราพยายามดึงให้มัน ตรงล็อกนะครับ ผมดูมันถอด นี่ครับ เราจะถอดมา แต่เราจะดึงมามาแนวเนี้ย แนวนี้เพื่อให้ชุดสีมันออกได้แล้วมันจะได้ไม่เป็นรอยหรือว่ามีอะไร ระหว่างนั้นเป็นไงครับ ของผมนี่กิฟกิฟเลยผมบอกให้ สะอาดมากรถผม ดูแลอย่างดี และขั้นตอนต่อไปเราก็มานี่ ถอดน็อตทั้งหมด มันจะมีทั้งหมดแปดตัว เราจำไว้นะครับแปดตัว ก็ไม่ยากเราก็ขันให้ครบแปดตัว และถ้าเพื่อนๆอยากเห็นอะไรให้ผมทำอะไรหรือว่าอยากรู้วิธีว่าทำยังไงให้รถรถมีรถมีมีปัญหา ส่วนใหญ่แรมอะที่ผมดูในกลุ่มนะรถจะมีปัญหาตรงนี้เสียงดัง ซึ่งผมเอาเคเบิลไปผูกไว้แล้วสามสามตัว ผมเห็นในกลุ่มเขาบอกกันแล้วมันก็หายจริงไหมหายจริงนะครับผม ลองเอาเคเบิลสายเคเบิลอะไปผูกตรงสายเบรกกับสาย สายอะไรสีดำอีกสายหนึ่งอะครับ มันจะมีหมดสามสายแล้วผูกมัดรวมกันสามตัวเลย ถ้ามันอยู่ด้วยกันผมผูกไว้ตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ทั้งหมดสามตัวครับ
อ่าแล้วขั้นตอนต่อไปทำไงต่อครับ
แล้วต่อไปเราก็จะนี่ผมถอดครบหมดแล้ว
อ่ะ
เราเก็บน็อตไว้ก่อนเดี๋ยวหาย
ครับผม
รวมๆกันไว้ แล้วเราก็ถอดออกมามันจะเป็นสภาพนี้ครับของผมจะทำความสะอาดตลอดมันเลยดูไม่เปิดเท่าไหร่เห็นไหมครับ ผมพูดถึงว่ารถผม มันก็ไม่ได้เลอะอะไรขนาดนั้นแต่ที่ผมทำคลิปก็อยากให้เพื่อนๆรู้ครับว่า มันสามารถทำความสะอาดได้นะกรองเดิมมันก็ไม่ได้แย่
อ้าวถ้างั้นอย่างนี้ก็สามารถทำความสะอาดเองได้ที่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ถามว่าทำเองที่บ้านได้ไหมถ้าที่บ้านมีไดก็น่าจะได้อยู่นะ แล้วเราก็มาแกะตัวนี้ออก นี่ สภาพสภาพของผมมันก็จะเป็นแนวนี้มันก็ใช้งานมาทั้งหมดหกพันโลอ่ะ หกพันโลมันก็ดำอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปการเป่าลม
อืม โอเคครับ
และต่อจากนี้จะเป็นการเป่าลมกรองอากาศตัวนี้ครับให้กลับมา ไม่ฝุ่นมันก็น่าช่วยได้ระดับหนึ่งน่าจะรักษากรองเราได้ถึงหมื่นโลอ่ะ กรองได้ไม่ตันครับเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยครับมันก็จะดูสะอาดขึ้นมันมันอาจจะไม่เหมือน เขาเรียกว่าของใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ช่วยให้เรา ยืดอายุการใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่ง
แต่คราบดำนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเลยใช่ไหมครับยังใช้ได้ใช้งานได้ปกติเลยใช่ไหมครับ
ถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมได้ครับผมถ้าถึงหมื่นโลก็ควรเปลี่ยนดีกว่าผมว่า
โอเคครับ
นี่ครับ จะประมาณนี้ ไปเราก็จะมาประกอบกองเข้าที่เดิมนะครับผม
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรนะครับ
ประกอบกองให้อยู่ลักษณะเดิมครับก็ไม่ยากครับเพื่อนๆ
อ๋อ โอเคครับ
ก็ทำเล่นๆทำว่างๆก็รื้อออกมาเป่ามาเช็ค มันได้ครับ เนี่ยเราจะอยู่สภาพนี้แล้วเราตอนประกอบเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ใส่น็อตทั้งหมด ที่เราเลือกมา นี่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
นี่ครับน็อตทั้งหมดมันจะมีประมาณนี้ แต่น็อตของ Lambretta ก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งว่ามันจะขึ้นเกลือเพราะว่าเขาชุบน้ำยา กันสนิมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เป็นข้อเสียของ
อืม
Lambretta น่าจะเป็นทุกคันแหละไม่น่ามีคันเป็นคันเดียวหรอก
อ๋อครับ
โอเคครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวผมให้ดูที
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรา warp ไปดูตอนประกอบเสร็จกันเลย Action
พอประกอบเสร็จแล้วก็เราก็มาตรวจเช็คน็อตว่ามันยึดครบไหมทั้งหมด ที่เราประกอบลองเขย่าด้วย
อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
และขั้นตอนต่อไปที่เราจะประกอบคืออะไรครับ
ก็คือการใส่ตัวนี้กลับไปที่เดิม
อ๋อ ก็คือชุดสีชิ้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมผมจะสอนที่การใส่ง่ายๆก็คือ เราแค่
ใส่จากข้างหลังไปข้างหน้าเหรอครับ
ใช่ครับผมดันดันให้มันตรงล็อกมันจะมีล็อกของมันอยู่ครับ มันถอดไม่ยากครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้เรียน จบช่างมาก็ทำได้ครับ
อืม
หรือว่าอยู่บ้านว่างๆก็มานั่งทำ เพราะมันจะช่วยยืดระยะรถ ของเราให้อยู่กับเราได้นานขึ้น
อืม
หรือว่าจะถอดออกมาเพื่อตรวจเช็คหลายๆอย่าง
อืม และอย่างน็อตที่เหลือนี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงคอนโซลหน้า อ๋อไม่ใช่ครับน็อตน็อต น็อตนี่ทั้งหมดจะมีทั้งหมด สี่ตัวครับที่จะขันอยู่ข้างใน
อ๋อ โอเค
ตรงนี้จะมีสามตัว เอาเข้าอันนี้ผมจะใส่คร่าวๆก่อนแล้วก็มาดูด้านหลัง
โอเค
ด้านหลังก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้ให้เพื่อน ให้เพื่อนประกอบเข้าไปครับ นี่
น็อตสามตัวนี้ก็คือที่จะต้องยึดชุดสีไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ท้ายดีผมแนะนำให้ใส่ตัวหน้าแล้วก็ใส่ตัวหลังแล้วก็มาดูว่ามันตรงหรือยังถ้ามันยังไม่ตรงเราจะได้รื้อง่าย
อืม
นี่เราใส่สองตัวแล้วเราก็มาเช็คว่าเออมันเข้าร่องเข้ารอยมันยังอันนี้อย่างนี้มันก็เรียบร้อยใช่ครับ
อืมเราก็ต้องมาเช็ครายละเอียดอีกทีใช่ไหมครับ
ว่ามันตรงเรียบร้อยแล้ว
อ่า โอเค
เราก็ยึดให้มันครบทั้งหมด
โอเคครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถ Lambretta หรือว่ากำลังมองหา รถ ที่ใช้งานตอนนี้ผมใช้งานไป หกพัน โลไปขึ้นดอยตาปังมาผมบอกให้ มันก็เป็นสกูตเตอร์ที่ขึ้นดอยได้
อืม
มันอยู่ที่ใจคนมากกว่าครับ
อ๋อ
ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้คือก็คือขันแค่ตึงมือใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมถ้าขันมากไปมันจะ เกลียวต้องบอกไว้ก่อนว่า Lambretta เป็นเกลียวที่หวาน
หวานง่ายมากนะครับ
ง่ายมาก ใช่ใช่ใช่
โอเค
แล้วก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ทำอะไรต่อเดี๋ยวผมขอไปคิดคอนเทนต์ก่อน
โอเคครับ
วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ